เฮ้ยซีมึงมึงเป็นศิลปินตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เฮ้ย
ซีเป็นศิลปินแล้วใช่ปะเอาออกเพลงแล้วนี่ใช่ไหม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกเพลงใหม่ครับ
เออใช่ปะศิลปิน
เพลงเพลงชื่ออะไรครับเพลงชื่ออะไร
ฮะ
อ่ะแป๊บนึงลูกเข้ามาก่อน
ครับ
รู้สึกรู้สึกดีครับ รู้สึกหนาวเลยครับ
อ่า
หนาว
ใช่ครับ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนอยู่ญี่ปุ่น
วันนี้
เพราะว่าธีมธีมเขาเหมือนแบบเป็นใบชาจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็เปิด่
ใช
อ๋อเวชี
เพลงญี่ปุ่นด้วย
ใช่
รู้สึกว่า feeling vibe ก็เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันใช่ครับ
ใช่ครับ feel ดี feel ดีครับผม
อยากไปญี่ปุ่นกับเขาไหม
ดีดีครับ
อยากไปอยากไปครับผม
อยากครับถ้ามีโอกาสก็อยากไปครับใช่ครับ
บอก
บอกเราบอก
ใช่อาจจะต้องบอกหลังไมค์ครับ
พาไปหกคนเลยครับ ไปด้วย
ใช่ใช่
ครับ
ครับเอาครอบครอบแคบแคบๆอ่าชิดกันหน่อย
ก็
มา ชิดกันหน่อย
อ่ะก็
มาครับ
คำถามคืออะไรนะครับ
คำถามคือ
รู้สึกยังไงกับวันนี้
รู้สึกยังไง
โอ้ยรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่เขาให้เรามาเนาะที่เขาเชิญเรามา แล้วก็บรรยากาศดีมากครับ
อืม
แบบเป็นอีเวนต์ outdoor ครั้งแรกที่รู้สึกที่ไม่มีเหงื่อเลยสักหยดเดียว
อ่า
แบบลมเย็นเหมือนแบบเหมือนเราเหมือนตอนนี้แบบอยู่อีเวนต์ตรงแบบไทม์สแควร์
จริงครับ ใช
เอาไม่ใช่ญี่ปุ่นแล้วเหรอ
่
เอ้ยไทม์สแควร์อยู่ประเทศอะไรนะ
นิวยอร์ก
โยก
เออไทม์สแควร์นิวยอร์กครับอืม
ครับอ่ะเอาผมก่อนไหมครับ
ครับ ครับดีอ๋อนี่เออ
เอาขอโทษคุณก่อนครับคุณก่อน
ครับครับก็ดีก็ก็ดีใจครับที่ได้มาเอ่อยินดีกับเอ่อพี่สกายกับนานีด้วยที่เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็โฟร์เจมเอ้ยเจมีไนน์โฟร์ด้วยที่แบบว่าสี่คนนะเขาแบบว่ามาร่วมงานโออิชิครับผมก็ขอบคุณโออิชิมากที่แบบเชิญพวกเรา
ใช่ ประชุมรอสอง
แบบที่ยืนอยู่ทั้งหกคนนี้มางานนี้ด้วยครับผม
ใช่ครับ
ขอบคุณมาก
อากาศดีมากครับคือตอนแรกผมได้ยินว่ากลางแจ้งผม
กิจกรรมสนุกมาก
request ว่า ผมขอเสื้อแม่แขนยาวนะครับ a little bit ผิดคาด หนาวจะเยือกอยู่เลยล่ะครับผม แต่อากาศอะไรนะฮะ
เอาเรามีคนนั่งใกล้ๆไม่อุ่นเหรอ
อ๋อเขาถ้าเกิดเขากอดก็จะอุ่นครับ
ตอนนี้หนาวไหม
ตอนนี้ไม่หนาวเพราะมีคนนั่งข้างๆใกล้ๆเต็มไปหมดเลย ใช่อ่ะครับก็ยินดีที่ได้มาเข้าร่วมงานนี้ครับรู้สึก happy มากก็อากาศดีมากแล้วก็กิจกรรมก็สนุกตอนเล่นอ่าบันไดงูใช่ไหมครับ สนุกมากเลยตลกด้วยแล้วก็น่ารักมากเลยครับผมขอบคุณครับพี่เซฟครับ
อืม
ครับผมก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็มาแสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆนะครับ ก็แล้วก็อากาศก็สุดยอดมากครับทำผมป่วยได้เลย
เฮ้ยเป็นภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้ครับก็ป่วย
คุณ
แต่ไม่เคยไม่เคยแบบว่ามางานที่อากาศดีขนาดนี้
อ่า
อืม
ครับผม
โอเคครับ
ไปดังๆตะโกนเลย
โล
เออ ดีพี่ดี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 
มาวะ
ดีดี
เอาไปหมดแล้วพี่ชาย
เออรอพี่ฟังแล้วอ่ะ
ก็ยินดีมากครับที่ได้มาร่วมงาน ก็เมื่อกี้นั่งน้ำมูกไหลอยู่สักพักเลย ก็เป็นออกอีเวนท์ที่อากาศดีมากครับ ก็ยินดีมากๆครับที่ได้เข้าร่วมงานนี้ครับ
ใช่ครับ
อ่ะเด็กๆ ได้เล่นเอ่อแอปพลิเคชันกันหรือยัง
ครับได้โหลดมาเล่นแล้วครับผม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเล่นแล้วเป็นไงบ้าง
เราถูกใจแต่งตัวน้องเนโกะมากสุดใช่
เออใช่ผมผมชอบให้ที่มันมีกิมมิคเล็ก ๆ แบบว่า ให้น้องแมวเป็นเสื้อได้อะผมชอบมาก
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ใช่แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ มีไอศครีมฟรีครับ สามารถแลกได้
อ่าพวกเขาจะให้ลุ้นกับแรกจะว่าเรื่องแรกนะครับอ่า
แต่ว่าเอาไอศครีมไปเดี๋ยวผมเอาทองเองครับ
เออ
ดีนะยังไม่มีใครเอารถ
เอาไปเอาไปเลยพอดีบ้านผมทองเยอะแล้ว
โอ้
ปิดปิดบ้านดีๆ ปิดบ้านดี
เพราะมันมาอยากได้ไอติมมากกว่า
เออพี่เซิร์ฟอยากได้อะไรครับ
อะไรนะครับ
อยากได้อะไรครับ
เอออยากได้รถแล้วกันครับ
อ่ารถเหมือนกันอ่า
เอาไปทำอะไรคุณก็มีอยู่แล้ว
เอ้าผมก็อยากได้อีกคันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
คอนโดคุณได้โควต้าจอดแค่คันเดียวนะ คุณจะไปจอดไหน
ผมก็ซื้อเพิ่มไง ผมซื้อเพิ่มไง
รู้คอนโดเขาทำไมก่อน
อ๋อก็ basic คอนโดเขาก็ one bedroom เขาก็ให้จอดคันเดียว
อ่า ไอ้ยรู้ไง one bedroom
เออ รู้ได้ไง
เขาอยู่คนเดียวเขาจะไปเอา two bedroom ไปให้ใครล่ะ
อ่า
ไอ้คุณตอนนั้นที่คุณมาห้องผมแล้วคุณบอกว่าเอ้ยห้องผมก็ใหญ่เหมือนกันคุณเคยมาหรือเปล่า
อ่าหล่อนมีพิรุ
ตีกันเลย
เอาไว้
ษนะ
ผมไปกินไอ้นี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแถวนั้นมันอร่อยไง
หล่อนมีพิรุธ
เหรอ อีกนิดนึงจะรู้แล้วว่าคอนโดพี่เซิร์ฟอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไอ้นี่
เอ้ย
เอ้ย
อาจจะยังอาจจะยัง
อ่ะแล้ว
ฝั่งนี้ครับ
ครับ
อยากได้อะไรครับ
อ๋อ
ไปแลกอะไรดีลูก
ผมอยากไปญี่ปุ่นครับ
อ่า
ไปกับใครคะ
ไป
ไปกับผมใช่ไหม
ได้ครับ ไปด้วยกันไหม
ได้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 
ไม่เดี๋ยวพี่จะได้แบบว่าแลกไงแลกได้เป็นผู้โชคดี
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เขาให้มีผู้โชคดีได้กี่คนนะ
สี่
ไม่รู้ว่าแต่ต้องเป็นผมหนึ่งคนละ
เอ้ยใช่ใช่
อ่ะเราไม่อยากมีคนไปด้วยเหรอครับ
เออ
ก็อันนี้ฟังก็จะเป็นผู้โชคดีคนหนึ่ง
อ่
อ่า
อ้าวแล้วผมอ่ะ
า
ๆ วางฝ่าไว้นะครับ
อ่ะมึงโชคร้ายอะ
เออ
เราได้
มีโชคร้าย
เราได้
มึงกินกินไอติมไปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาเที่ยวเดี๋ยวพี่พาเที่ยว
ไปไป
รัสเซียรัสเซียรัสเซียอยากไปรัสเซีย
ไปไป ไปไปห้องพี่ดีกว่า
อะไรนะ
ห้องพี่ที่บอกมี one bedroom อ่ะ
ไปบ่อยแล้ว
อู้
เออ ไปบ่อยแล้ว
ไปนั่งเล่นไปนั่งเล่นไม่ทำอะไร
อ่าซีเราไปต่อกันซีอยากได้อะไรนะ
เออ
พี่อยากได้อะไรลูก
อยากได้อะไรก็ได้ครับผมว่าเขาให้อะไรผมก็เอาหมด
อยากได้อะไร
ไอซี
นี่ครับดูตัวอย่างคน
มันเป็นคนไม่มักมากไงเออเป็นคนเออพึงพอใจในสิ่งที่มี
ใช่เออ ใช่โห
แค่กินโออิชิก็พอแล้ว
ใช่อร่อย
เออ เพื่อนผมนี่มันโคตรจะประเสริฐดูดีมาก
เออ เออผมไม่อยาก ผมไม่อยากได้ไอติมก็ได้ ผมซื้อเองก็ได้
เออ
เออ ผมไม่อยากได้ก็ได้
อย่าให้เห็นวันแรกนะ
ของฟรีไม่เอาเหรอ
ก่อนอื่นหนูต้องมี โออิชิกับฝากก่อน
โออิชิก่อน
อ่าใช่
ใช่ อย่าลืมสแกน QR code กันนะครับ
ใช่ครับ
นี
เออ
่
อ่ะ เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ อ่ะ ฝากดีกว่าลูกฝาก
ครับผม
ฝาก ฝากแฟนๆโหลดแอปหน่อย
อ๋อครับผมก็ฝากแฟนๆให้สามารถโหลดแอปได้นะครับ
เออเออ
แล้วก็เอามาสแกนเสร็จปุ๊บก็จะแลกหรือเราไปลุ้นเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะครับน่าเล่นมากครับแถมยังมีแชทด้วยคุย
อ่าใช่ครับ
ดูดวงสภาพอากาศอะไรอย่างงี้ใช่ครับ รู้จากหลาย ๆ ที่เนี่ยเราเน้นวิทยาศาสตร์ดูจากหลาย ๆ ที่มารวมกันอันไหนที่มันตรงสุดก็เป็นความน่าจะเป็นที่เป็นสุดครับผมอืม
เออมีหลัก
อ่า
พูดไปเรื่อยมากเลยวันนี้
การ
อ่ะอ่ะดูก่อนผลงานหน่อยลูก
ครับผม
อ่ะผลงาน
เริ่มจากผมแล้วครับ
ครับ
ใช่
ก็ฝาก Head to Head ด้วยนะครับกำลัง on อยู่เลยตอนนี้ก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ on EP 6 นะครับ
ครับผมใช่
แล้วก็เดี๋ยว
ใช่ครับ
รักกันยังอ่ะเราอ่ะ
อ่ะฝ ฮะ
เรารักกันยังเรารักกันไปแล้วเรารักกันยัง
มันเอ้ย
EP ห้ายังครับ EP หก
ของพวกเรามันแบบ
ต้องต้องรอดูหรือเปล่า
ไม่แต่มันมีใน trailer นิดนึงแต่ก็
อ่า
ก็
ดีนะ
เดี๋ยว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 ก็ได้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รักแหละแต่ว่า
เออ
อืม
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
อ่
เออ
ถามเขาหรือยัง
า
ฮะ
ถามเขาก่อน เออว่าเขา
ไม่ผมมาต้องถามเขาก่อนว่าเขาจะเลิกเจ้าชู้ได้หรือยัง
เออ
เอ้ยอันนี้มันอยู่ในสายเลือดทำไงดี
เออ
เอ
อะ
หมายถึงอยู่ในสายเลือด
อ
สายเลือดเราหรือว่า
ของเจ้าอะ
ใช่ใช่
โอ้ยสายเลือดแวนดิ
ของแวนของแวนของแวน
เอาแวนแวน
ใช
ครับผม
่
spoil หน่อย EP นี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรแบบหลายๆคนจะได้ไปรอดูเออ EP หน้า
เออจะได้เห็นความชัดเจนขึ้นละกัน เพราะว่าทางตัวดังที่เห็นใน trailer เนาะทางตัวฟาร์มก็น่าจะอยากได้ความชัดเจนจากแวนมากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็
อืม
อาจจะได้เห็นอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยละที่ไม่ใช่แบบแวนคอยเตาะคอยอ่อย
อืม
อ่า
อืม
ครับผม
ฝากฝากต่อ
อ้าวซีรีส์ปีหน้าคุณเหรอครับ
ครับก็ก็มีซีรีส์ปีหน้าด้วย
อ่ะให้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 พี่
อ่าอ๋อโอเค
อ่า
เซิร์ฟฝาก
โทษครับ
ซีรีส์ปีเออซีรีส์ปีนี้ก็จะมี Head to Head นะครับ แล้วก็ซีรีส์ปีหน้าก็ที่ที่ผมกับจาว่าจะเล่นก็คือมี Roommate Chaos
อืม
เล่นกับผมจาว่าแล้วก็พี่เซฟพี่ฟังครับผมแล้วมี
อ่า
มีมาร์คโอมด้วย
แล้วก็มีมาร์คอมด้วยครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งของผมนะครับ
ใช่
เป็น Surf and Love ครับ ปีหน้าเป็นเล่นทะเลครับผม
อืม
เท่มาก
อ๋อแล้วก็ฝากมูเตเลิฟด้วยนะครับ น่าจะอีกไม่นานน่าจะใกล้ได้ดูกันแล้วล่ะ
อ่า
ใช่
รอลุ้น
ตอนไหนครับตอนอะไรตอนอะไร
เก้าวัดปะล่ะครับ
ครับอืม
รอลุ้นว่าจะเป็นเรื่องที่เท่าไหร่
อ่า
ว่าจะ on เป็นเรื่องที่เท่าไหร่
ครับผม
อ่ะคุณศิลปินยังไงคะ
อ๋อครับ
อ่าสำหรับอ่าสำหรับคุณซีก่อนครับ
อ่าผม
อ่าคุณซีก่อน
ผมฝาก Head to Head ละกันไหนใครว่าคนเป็นถูกกัน Head to Head นะ
ครับผม
ครับก็ EP หกที่จะว่าพูดไปเอ่ออาทิตย์นี้ก็ต้องต้องพูดอะไรอีกไหมอะเพราะว่า
อ่าคู่คู่อ่าเมื่อกี้ผมพูดถึงความสัมพันธ์คู่ผม
เพราะว่าเรา
อ่าอ่าอ่า
ไงคู่คู่คุณเป็นไงบ้าง
เออ
ใช่
ไม่อยากบอกอะ
เอ้ย
งั้นก็ไม่ต้องพูดงั้นก็
ก็
เออโอเคก็
แกล้ง
เอาจริงนะจี
เราเรามีแค่ศัตรูเป็นทีมพอแล้ว
ซัดได้นะนี่ไม่ว่า
อ่ะพี่ตี
อ่า ครับครับก็เออจะเริ่มเห็นเออความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมอยากให้ทุกคนไปดูเอาดีกว่าแบบว่าถ้าพูดมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะ
อ่าใช่ครับ
spoil แล้วมันจะไม่สนุก
ใช่อ่าครับผม
ใช่
เวโตเวโตเวโต
ก็เออมีซีรีส์ปีหน้าเออ2026ก็ขอฝากเรื่อง Weirdo 101ด้วยนะครับผม
ไอ้นุ๊กถูกเรา
ใช่ แรงโน้มถ่วงระหว่างเรา
ทำไมเราต้อง
ได้
แรงโน้มเลยนะ แรงโน้มถ่วงตกลงออกเสียงได้หรือยัง
ฮะ
เขาเขาถึงให้ซีพูดไงพี่
แรง แรงโน้มถ่วงระหว่างเรา
ฟังคีนพูด
ใช่ครับผม
อ่าไหนพูดเลยแรงโน้มถ่วงยังไง
อ่ะเราพูดซีคีน
เวโด101แรงโน้มทวน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาครับโอเคหนึ่งสองสามคัดเมื่อกี้ตัดอย่าตัดออกอากาศนะครับ ไลฟ์บอกครับ
ไลฟ์อยู่ ไลฟ์สดเหรอ
ว้ายตายแล้ว
อ่า
หนึ่งสองสามเวโดหนึ่งศูนย์หนึ่งแรงโน้มถ่วงระหว่างเราครับอ่า
อ่า
ครับผม
มีเวลาให้ฝึกอีกพักใหญ่
ใช่ครับอ๋อแล้วก็ฝากเพลงผมวันนี้ที่เพิ่งออกตอนสามโมงไว้นะครับ เพลงชื่อว่าคนคุ้นคอย
อืม
next to you จากวง Clover ครับอ่า
ครับ หนุ่มพลังใบ
หนุ่มวัยรุ่นพลังใบใช่ใช่
วัยรุ่นพลังใบ
พลังใบพลังใบ
อืม
ดูยังครับ ดูยังเนี่ย
ไปไป
ดูแล้วครับ ดูแล้วครับ
ดีไหมฮะ
ดีมากครับ
ในใน MV ใส่นี่ปะใน MV ใส่เสื้อขยี้ใบปะก็วัยรุ่นพลังใบ
ตัดออกได้นะครับพี่ อันเนี้ยตัดเฟรมได้เลย
ๆพี่เขาอยากฟังสักท่อนได้ไหมคะพี่คิม
ท่อนท่อนท่อนหนึ่งอะครับ อ่า เป็นแค่คนคุ้นคอยอ่ะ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 คอยอยู่ครับผมอันนี้อ่ะสอน อ่ะร้อง
อะไรคอยๆอะไรนะ
เร็วเร็ว
แก่คนคุ้นคอย
อ่าน่ารักอันนี้น่ารักใช่อ่าโอเคผมมีแค่นี้ครับของผมใช่อ่ะพี่เซฟพี่ฟังครับ
ครับ
ก็เมื่อกี้เซิร์ฟฝากไปแล้วเรื่อง Roommate Chaos นะครับ ของปีหน้าก็ฝากด้วยนะครับ มี
มีอะไรไหม
อ่ะ
มีแค่นี้แหละ
อืม
หมายถึงว่าความสัมพันธ์อะไรเป็นตัวละครยังไง
อ๋อ
ในความ
ครับพี่
ซีรีส์ผมจบไปแล้ว
สัมพันธ์ของ
รักกันไปแล้วครับ
อ่า
จบแล้ว
ดูไว้ดูไว้เออดูไว้
เดี๋ยวผมก็ตามตามพวกคุณไปแหละ
อ่าซีดซาร์กันเลยทีเดียวเชียว
ครับก็ฝาก Roommate Chaos ด้วยนะครับที่ on ปีหน้าแล้วก็ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งให้รักกลางวันในใจครับผมที่เล่นเป็นพี่ชายของมิวนิกครับผม
อ่า
ครับผม
ครับ แล้วก็มีหนังตอนมกราครับผม
เอ้ย
เฮ้ย
บอกชื่อด้วยบอกชื่อด้วย
ชื่อเรื่องบอกได้ไหม
อ่าปาหีไอซียูครับ
อ่า
ก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ับ ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะเริ่มจากฝั่งนู้นเลยก็ได้ลูกจะได้จะได้
อันจะได้หันมอง
เอาฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้นนะคะจะได้มองไปทางเดียวกันลูก
ดี ครับ
ใช่ใช่มันยากขนาด
ตีกับคุณน้าเหรอ
ยาย
วันนี้ทุกคนดูเร่งรูปรัดดีนะฮะ
ไม่ใช่พวกเธออาจจะต้อง
อ๋อ
เมื่อวานเมื่อวานเราไม่ได้เจอกันเลย
อยากคุย
คิดคิดถึงอะคิดถึง
คิดถึงอยากให้แกฟังเสียงฉัน
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
อ่ะถ้าแมวถ้าแมวถ้าแมว
ใหม่มาก
ใจฉีก
ครับผม ใครเรียกนะครับ
ใครแย่งคุณยายโดนตี
ครับ ว้าว
ทุกคนพี่ขอพร้อมกันตรงนี้ โอเคหนึ่งสองโอเคจ้า
โอ้โห ไปเลยพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ